ใส่ตอนบ่อขนาดลงตัวพอดีพอมันกินปุ๋ยได้เต็มที่นี้บัดนี้เราไปขุดมันยอดผักหนึ่ง ถ้าว่าต้นไม้ อายุสั้นนี้โอกาสกินปุ๋ยเลยมันไม่เต็มที่เลย จึงไม่กล้ายี่เที่ยงปุ๋ยนี่ว่ายี่ลงกองเออนั่นกองหลบไม่เลย ทำมันเหมือนเดิมเลยต้องใช้ปุ๋ยให้ทันมีหญ้าหน่อยๆกระจวกใส่ถังหญ้าเลย จึงเราคอยทำหญ้าทีหลังกว่ามันงามเลยนะ อันนี้เลยแต่นี้ไม่ได้ทำปุ๋ยใส่ช้อนเดียวช้อนเดียวมันไม่พอเลยก้องกินโหลก อย่างหน่อยสิบต้นนี้แค่โล แต่ที่มาตอนนั้นโลหมดเลย ไม่ถึงปุ๋ยหรอกนี่ อาจจะหมักก้อนก้อนโปรคีตรงมันโหลกไม่ตายเยอะ มันจึงปุ๋ยก้อนเดี๋ยวโปรกดิน แต่นี่โหลกก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยที่มันไม่โชว์โหลกไม่ค่อยนักไม่ค่อยแน่น มันไม่ค่อยโชว์นี่จ่าด้วยบ่อยโชว์ โหลกก็ลุยเดี๋ยวมันบางน้อยมันมันใหญ่จ่าห่อมันแก่ดัดมันโชว์ที่ก้อนแล้ว แม่งมันมีเยอะๆเลยปันนี้ไม่มีนะถ้าญาติดักโหลมาเล่นวันโตมันมีไม่สี มันช่วยได้แต่ว่ามันไม่เต็มรอยเพราะว่าแม่งมันมันไม่หมดเพิ่ม แม่งใจนะ ไอ้ลูกงามก็จะลุยเราเลยวันนี้ไม่รู้ลูกในด้านแต่ว่าลูกงอก็ห่อลูกที่ว่า การภาษาลูกงอใหญ่มันหนาวอย่างเดียว ถ้าเห็นออกเรื่องเรื่องได้หนุ่ยๆเลยไม่ต้องห่อเลย ก็ไปกันหนาวนี้ นี่เดี๋ยวเราบอกแล้วอันนี้ไปส่งกระยุ่นก็ แล้วนี่หลง สวายมันหลกเอิ้นนี่จาแล้วนี่ของกันนี้เอาได้ ช่วยขนาดช่วย ไปก็มันเอาใส่ เห็นคนไหม ถ้าเห็นคนด้วยเลย ผ่านเนาะ นี่ก็น่าใหญ่เลยเลย น่าว่าเก็บได้เลยนี่ อ่ะได้ไม่ใช่วายแต่ไงดอกเอิ้นอะไรเงี้ยแล้ว ขนาดกินนะหรอวายไปแต่เช้าไม่โคแล้ว งามนะเดี๋ยวซาปองอีเลยดีเราไม่ตันเราเจ้าตำเอิ้นมันเราเรา ลืมเก็บ นี่ขนาดกิน แก่พอดี ถ้าพอแก่สุกมันเขาตั้งค่ายได้ไหมล่ะ ถ้าว่าได้เก่งก็รู้ก็ลุยเราเจ้าก็เลยตรวจเลยแล้วต่างโห โลนว่าไม่โลน เด็ดนี่โลนจริงเหรอ คือมันกรอบแนวยาวถ้าเราไม่กรอบแนวยาวเราโรยไปปนี้มันก็ได้เลยไม้ลำลุกปนี้ต้องควรกรอบโคนให้ดีว่า ถ้าโรยมันกินปุ๋ยไม่เต็มที นี่แหละเคี่ยวบุดล็อกเลยใบ วันนั้นโสมเรื่องมันเลย ตรงนี้หญิงที่ก็ด้วยนี่ที่ปนี้นั่นที่ว่าโอเคนี่ใบ นี่แหละต่อยอดล็อกเลย ยอดกลางบนก็ติดโลกเลย ถ้ามันไม่ชกโลกมาแดงเยี่ย มันก็โยยืดนั่นแหละ นั่นเลยตรงนู้นไม่ถึงปุ๋ยเรื่องนั่นเรื่อง จริงไม่บู้ไม่ทำปุ๋ยไม่ต้องเร่งอะไรมันจะงามด้วยดินดอกสีดินงาม แต่ได้ทำปุ๋ยที่ดินงามไม่ต้องเร่งอย่างเดียว ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วเรานั้นที่ทำตรงเอิ้นต้อนั้นขึ้นตรงนี้ได้กินเร็วที่การใส่อะไรปุ๋ย ได้หมักได้ก็ลงเลยแล้ว เลยปุ๋ยเจอมาสิบโลใจชอบชอบชอบยี่ห้าโลชอบแรงดอกแรงใบแรงรากนั่นก็ไม่หมดดิ คือต้องการที่ทำให้เป๊ะใส่ปุ๋ยให้ตรงเวลาแต่นั้นชัดเจนที่สุด คือใส่ตอนแรกตอนตอนได้ขืบเรื่อยๆบอกคนที่ซ่องนั่นคือมันเริ่มตั้งดอกดอกแรกนั่นใส่หมดวันสองวันไปเลยหญ้าละมันใหญ่ พอมันเริ่มกินปุ๋ยนั้นโคตรมันใหญ่นะมันพองนั้นหยันมันนี่ อ้วนเพน นี่บอกไปเห็นเด็ตรงไม่งามมันมันเซ็งบอกเห็นเด็กงามมันเออนี่วันนั้นว่าใส่ปุ๋ยไม่ฟื้นมันฟื้น เก็บโลกไปหุ่นแล้ว ด้วยแถวนี้ ได้เก็บมั่งเลยแต่ว่ามันมันถ้าว่ามันก็อยู่ยืนตอนนี้ มันยืนก็ยืนไม่จริงแล้วหมายลำลุกนะ คืออย่างศึกษาไม่จบเมื่อเรื่องพวกนี้แต่ว่ารู้ที่ว่าลูกเครือนี่ทนแต่ว่ามันคิดเป็นใต้ยอดนั้นแล้วเบื่อตรงนั้น ใช่ปุ๋ยให้มั่งเลยทำปุ๋ยไปเรื่อยแต่ว่ามันกีตายอดเลยไม่ทำ เลยไม่สนใจ แต่ลงมาร้านลูกมันไม่เคยมีลูกเครือมันใต้ยอดเป็นเสียแป้งมั่งเลยมั่ง แต่ลูกแจ้งแน่นอนเดือนเดียว ลูกแจ้ง ลูกแจ้งแจ้งถือแล้วมันใต้เร็ว ลูกแจ้งลูกทั่วนี่ลงมาร้านชื่อว่ามันเป็นผืนเดือยเหมือนกับไม้ยัน ป้าไม้ป้านั่นแหละแต่ว่าก็มันไม่ทนเกินหรอก พอมันมดดินปุ๋ยรากมันไปถั่วมดดินปุ๋ยมันเริ่มเรื่องมันก็เริ่มโทรมแล้ว แต่นี่มันได้ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ให้หมักโรยอยู่ว่าเพ่นได้ปุ๋ย มันช็อตไปสักพักมันได้ลูกสักจุดแล้ว <coughs> ไปไปส่งโค้งให้ก็ย่นก่อนเดือนแล้วมันทำนี่หรอก หมอพ่อฉันพ่ออะไรนู้นปลูกเพาะอยู่เลยนู้นกล้องเสือเม็ดมาเลยเพาะตั้งไม่จันปลูก